อยู่ในสวนคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายทองสิพาเพื่อนๆมาเมืองต้นมะเขือต้นเก่าของยายทองเนาะจ้าแต่ว่ายายทองสิตกแต่งใหม่จ้า อันนี้คือต้นมะเขือต้นเก่าเนาะจ้ะต้นเก่าที่ยายทองบ่ต้องการสิปลูกใหม่ มันมีต้นเก่ามันหลายปีมันได้สามปีจังสิยายทองก็สิตัดต้นเก่าเขาออก ตัดต้นแก่ๆเขาออกนะจ๊ะเนาะเขาก็สิออกผลผลิตดีอยู่จ้ะเพราะว่ายายทองก็เก็บกินอยู่นี่เบิดปีเบิดชาติเนาะจ้ะเนาะนี่เขาก็สิออกผลผลิตหน่วยสวยๆงามๆแบบนี้หม่องนี้บักเขือสามปีเด้อเพื่อนๆนี่ยายทองได้ตัดต้นเก่าเขาออกนะจ๊ะนี่ตอมัน แล้วเขาก็สิแตกขึ้นมาแบบนี้ แตกต้นนี้สิแตกอยู่สี่ตอนี้แตกอยู่สี่ต้นจ้ะตัดต้นเก่าออกทำสาวใหม่ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นจ้ะผลผลผลิตเขาก็หลายขึ้นนะจ้ะเพราะว่าเขาแตกหลายกว่าเก่านี่ยายทองก็บ่ใครได้ดูแลเนาะจ้ะเนาะยายทองแบบปล่อยเป็นบักเขือให้เขาอยู่ธรรมชาติจังซี่แหมจ้ะแล้วแต่เขาสิออกผลผลิตหรือบ่ออกจังซี่แหมเพราะว่าหม้องนี้มันสิเป็นป่าน้อยๆเนาะจ้ะพอได้เก็บกินจ้ะนี่แหละจ้ะการตกแต่งต้นมะเขือบ่ต้องเอาต้นกล้ามาปลูกเด้อเพื่อนๆมันนานได้กินจ้ะเฮาตัดต้นเก่าต้นแก่มันออก แล้วก็เขาก็สิแตกมาแบบนี้เขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวคือเก่าจ้า